วัสดีทุกคน JUMBOH GUITAR FIRE ว้าว โอ้โห อ่า อันนี้ก็ set up นะครับ อันนี้เป็น Fender นะครับ Fender Mexico นะ Fender Player นะ Mexico นะปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับโหเรียกได้ว่าแจ๋วเลยตัวนี้นะครับ ไม่ธรรมดา เพราะว่าอะไรนี่ยังมีใบอยู่เลยเลยกันนะครับนะตัวนี้ก็คือมาแต่ตัวเนาะอ่าตัวนี้ผมไม่ได้กระเป๋ามาต้องบอกก่อนนะครับนะก็มีอ่ามีมีมีเขาเรียกว่ามีใบแล้วก็มีอ่าอันนี้นะครับอ่านะครับแล้วก็มีอ่าอะไรนะคันโยกขาวนะครับอันนี้ก็ set up ให้เรียบร้อยเลยนะครับ สภาพนี้ค่อนข้างดีเลยเนี่ยคุณดูเห็นไหมครับมันเงามากเลยนะสภาพนี้เรียกว่าเรียกแจ๋วเลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยนะครับไออะไรนะพลาสติกเนี่ยยังไม่แกะออกเลยนะครับ ถือว่าถือว่าสภาพดีเลยตัวนี้นะครับใครอยากได้จัดไปได้เลยแล้วกันนะครับนะ set up เรียบร้อย เดี๋ยวฟังเสียง clean ก่อนกันนะครับ อ่าขออนุญาตแบบว่าเร่งเสียงนิดนึงนะ หูเสียงดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง โอ้โห คือ Fender ยังไงมันก็คือมันก็คือเป็น Fender เนี่ยคือจะเล่นอะไรมันมันมันก็เพราะเป็นสไตล์ <laughs> มีแปลกอะไรข้างหลัง อ่าแก๊กบน อ่ะนี่เห็นไหมครับคือใช้งานได้ปกติทุกแก๊กเลยเห็นไหมครับอ่ะ นะครับถือว่าเด้งเลย คอขาวด้วย คอขาวด้วยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าดูรายละเอียดของคอของงานอะไรพวกนี้นะถือว่าโอเคเลยล่ะนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับนะครับนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับใครที่เรียกว่ากำลังมองหาพวก Fender อยู่แล้วกันนะครับนะเป็นคอขาวแล้วก็ปียี่สิบสอง fret ยี่สิบสอง fret นะครับไม่ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบสอง fret วิธีการดู fret ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดเป็นยี่สิบอ่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับไอตัวดำๆเนี่ยนะครับมันอยู่ท้ายสุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไอตัวดำๆเนี่ยมันอยู่รอง fret นี้ก็คือยี่สิบสอง fret นะครับดูง่ายๆเลยเป็น ซิงซิงฮัมนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเล่นกว้างๆเลยเล่นเราเล่นล็อกเล่นอะไรเนี่ยแบบว่าสบายๆเลยนะครับนะอ่ะโอเค โอ้ว้าว โอ้โห Fender นี่มัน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 แน่นอนอยู่ โอ้โหเสียงแตก อันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับใส่แค่เสียงแตกเท่านั้นเองนะครับใส่แค่เสียงแตกกับ reverb ไม่ได้ใส่อื่นๆช่วยเลยนะครับคือคือประมาณว่าแตกตู้ของ Boss จี ที สิบเลย ครับต่อมานะครับ ต่อมาเป็นโซโล่ โอ้ยออกแบบ คือเล่นแบบเล่นได้มันมือมากๆนะเป็นกีตาร์ที่เรียกว่า Fender ก็แน่นอนครับผมนะมันก็ อ่าเป็นทรงที่เรียกว่าเล่นง่ายแล้วครองโลกอยู่แล้วนะครับมันคือมันเล่นง่ายอะเนาะเออทรง Strat เนี่ยคือใครจะผ่านอ่า Les Paul หรือ พี อาร์ เอส หรืออาจจะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวก Suhr Tom อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วพอมาจับ Fender เนี่ยมันเป็นมันเหมือนมันเป็น basic ของเอ่อเวลาเราฝึกกีตาร์เนี่ยเราก็จะแบบทรงนี้กันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เนาะคือมันก็จะเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับคือมันเหมือนว่ามันเล่นง่ายอยู่ จัดไปนะครับใครอยากได้นะครับนะสินค้าขึ้นเข้ามาใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวก็ พี่วุฒิไฟเดี๋ยวก็จะไปกรุงเทพในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ลงคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปกรุงเทพแล้วนะครับไป นัดรับกีตาร์เอฟเฟกต์อะไรเงี้ยเยอะมากๆเลยนะครับนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยเนาะ โอ้โหเสียงนี่แบบดีจริงอ่ะแล้วก็ปิดการขายกันไปนะครับกับ BOSS จี ที สิบแล้วกันนะครับน้องชายจัดแล้วนะครับนะเดี๋ยวก็จัดส่งในคืนนี้เลยเดี๋ยวแพ็คคืนนี้เลยนะครับนะอะไรต่างๆเนี่ยของเขิงเนี่ยเตรียมขึ้นรถคืนนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับก็จะได้รีบไปนะเพราะว่าต้องแวะอีกหลายที่เลยกว่าจะถึงกรุงเทพก็นู่นแหละสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าขับจริงๆก็ไม่ถึงหรอกแต่ว่ามันต้องแวะนู่นแวะนี่อะไรอย่างเงี้ยนะแวะธุระทั้งนั้นเลยครับผมนะไปเนี่ยโหไปรอบนี้ไปแบบธุระเลยนะครับนะแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะที่ ให้ความเมตตากรุณาร้านของเจ้าบุ๊กจะไฟนะครับได้ เรียกอะไรอ่ะส่งมอบเครื่องดนตรีอะไรต่างๆอะไรเงี้ยให้กับทุกๆท่านบางท่านก็โอนเงินมาบางท่านก็นัดรับกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าก็ถือว่าเป็นการบริการเลยกันเนาะ โอ้โหถ้าใครอยากได้นี่จัดไป โอ้โห จัดไปครับผมนะขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะซื้อขายแลกเครื่องใส่กีตงกีตาร์เอฟเฟกต์จัดไปครับ